ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะท่านผู้ชม พี่อ้อก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ออกนอกบ้านไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ใบโกสน ก็สามารถกินได้นะคะ เห็นไหมคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้กินได้นะคะ อันนี้พี่อ้อก็ตัดกินไปหลายครั้งแล้วนะคะ กินไปจนเขาแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้อะค่ะ อันนี้เห็นใช่ไหมคะว่าเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นรอยของที่พี่อ้อเคยตัดไปนะคะคราวที่แล้วนะ พอหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ยเขาก็แตกยอดอ่อนออกมานะคะ แบบเนี้ย คือกินได้เลยนะ นี่ก็เป็นรอยที่พี่อ้อตัดไปนะคะ เห็นไหมพอพี่อ้อตัดเข้าไปแล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่อีกนะคะ ก็ให้เราได้เก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยอ่อนๆแบบนี้ค่ะ พี่อ้อก็เก็บไปกินกับน้ำพริกบ้าง ลาบบ้างนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำอาหารอย่างอื่นได้ด้วยนะ บางคนก็กินสดๆนะ หรือบางคนก็กินกับแกงอ่อมนะคะ เอาไปทำเป็นแกงอ่อมก็อร่อยดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่จะเป็นไม้ประดับได้แล้วนะคะ เขาก็สามารถที่จะใช้เป็นอาหารของเราได้ด้วยนะคะ เห็นไหม ยอดอ่อนๆแบบนี้นะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวพี่อ้อจะโชว์ให้ดูนะ พี่อ้อจะกินให้ดู อันนี้ก็คือยอดอ่อนของเขานะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วยอดแก่กินได้ไหม ยอดแก่ก็กินได้ค่ะ ถ้าเผื่อคุณเคี้ยวได้นะคะ <laughs> ถ้าเคี้ยวไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะ พี่อ้อก็จะกินยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดู อันนี้เราสามารถที่จะกินได้เลยนะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะคะ ก็เป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะ รสชาติก็จะคล้ายๆเอ่อ คล้ายๆใบอะไรอะที่มันมันๆหน่อยอะค่ะ ก็ไม่ขมนะคะ ไม่ขม แต่ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยชอบกินผักก็อาจจะคิดว่ามันขมนิดๆนะคะ แต่พี่อ้อก็คิดว่ามันก็ไม่ขมนะ เนี่ย ใบประมาณนี้นะคะ ใบอ่อนๆแบบนี้นะ ถ้าใบแก่ก็จะเคี้ยวยากนะ เขาถึงบอกว่าให้กินยอดอ่อนๆไง อืม กินกับลาบอร่อยนะคะ กินกับน้ำพริกอร่อยนะ หรือเราจะเอาไปทำแกงอ่อม อืม บางคนก็เอาไปทำเอ่อ อะไรนะ ชุบแป้งทอดค่ะ เป็นยอดโกสนชุบแป้งทอดก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ก็ชุบแป้งทอดเสร็จก็ทำน้ำจิ้มถั่วกินอร่อยดีนะคะ แต่พี่อ้อยังไม่เคยลองนะ พี่อ้อเคยแค่ว่าเอาไปทำแกงอ่อมแล้วก็กินกับลาบกินกับน้ำพริกนะ ซึ่งมันก็มีรสชาติอร่อยดีอ่ะ ใครที่ชอบกินผักพี่อ้อก็คิดว่าน่าจะชอบนะคะ ก็เป็นรสชาติมันๆ แล้วก็อาจจะติดขมนิดๆ แต่สำหรับตัวพี่อ้อเองอ่ะ พี่อ้อเป็นคนที่กินผักขมได้ไง พี่อ้อก็เลยคิดว่าเออผักอะไรที่มันขมๆมันก็ไม่ขมสำหรับเรามากไง แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินผักก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเหม็นเขียวนิดๆนะคะ อันนี้ก็ลองดูนะ ถ้าเผื่อใครปลูกต้นโกสนไว้อะยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เด็ดกินได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกประดับอย่างเดียวนะ เราก็ตัดยอดเขามากิน แล้วเขาก็จะแตกยอดอ่อนให้เราเรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะ โอ้โห แบบกินแทบไม่หวานไม่ไหวเลย อันนี้ก็นอกจากประหยัดแล้วก็ยังเป็นผักปลอดสารได้อีกด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ